สสไอซ์ รักชนกโพสต์เดือดว่ากันจอมพลังเนี่ยเบี่ยงประเด็นเรื่องความโปร่งใสทางการเงิน ด้วยการใช้ม.112 เป็นเกราะกำบัง เอาม.112 มาเป็นเครื่องมือทำลายความชอบธรรม เฮ้ย เรื่องนี้ใครอยู่ข้างคุณไอซ์บ้างกด1ใครอยู่ข้างพี่กันจอมพลังให้กดยืนสู้ตลอดแนวดราม่าระหว่างสสไอซ์ รักชนก สสพรรคประชาชนนะคะ แล้วก็กันจอมพลังเนี่ยก็คือยังคงเดือดโพสต์บุบบับบุบบับบุบบับอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ 21 ตุลาคม สสไอซ์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความกล่าวหากันจอมพลังอย่างรุนแรงนะคะว่าจนมุมตอบคำถามไม่ได้ก็ยกเอา 112 ขึ้นมา เอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบัง แรงมากทีนี้สสไอซ์นะคะก็ได้แชร์บทความบทวิเคราะห์จากอาจารย์ปวินนะคะ ซึ่งอธิบายว่ากันจอมพลังหยิบยกประเด็นมาตรา 112 หรือข้อกล่าวหาล้มเจ้าขึ้นมาตอบในระหว่างการโต้เถียงกันในรายการไอ้กรรมกรคุยข่าวนอกจอที่ของคุณสรยุทธ์นะก็ถือว่ามันเป็นยุทธวิธีในการเบี่ยงเบนประเด็นจนมุมตอบคำถามไม่ได้ก็ยกเอา 112 ขึ้นมาเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังในการตรวจสอบและตั้งคำถาม ซึ่งถามว่าแรงไหมกับการโพสต์อย่างนี้ก็แรงพอสมควรอยู่นะ ใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย ทีนี้บทวิเคราะห์ของอาจารย์ประวินนะคะก็มีการพิมพ์ไว้นะคะระบุว่าการทำเช่นนี้เนี่ยมันเป็นการเหมือนเป็นการเปลี่ยนการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องความโปร่งใสทางการเงินและก็ความสัมพันธ์กับนักการเมืองไปสู่สงครามอุดมการณ์เพื่อทำลายความชอบธรรมของผู้ตั้งคำถามและทำให้ประเด็นสำคัญที่ควรถูกตรวจสอบถูกทำให้เงียบลงนอกจากนี้นะคะสสไอซ์เนี่ยก็ยังได้โพสต์แสดงจุดยืนของตัวเองอีกด้วยนะคะว่าวันที่ประชาชนเลือกดิฉันมาเชื่อว่าเลือกให้มาทำเรื่องยากๆไม่เคยเกรงไม่กลัวอยู่ผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วไม่ว่าในหรือนอกสภาไหนใครทีมไอซ์บ้างคะกด1ค่ะใครทีมพี่กันจอมพลังนะคะให้พิมพ์ว่ายืนสู้ตลอดแนว